สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรฟันธงนะครับหลักหน่วยบนนะครับเทียบชนสองสูตร ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งหลักร้อยหลักสิบลงไปหมดแล้วเหลือสูตรนี้สูตรเดียวนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ตัวเลขจะมาทางไหนนะครับ ใครจะเลือกถูกนะครับก็ต้องไปรอดูในวันที่สิบหกนะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรกันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักแสนบวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนนะครับบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสามคงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งมีตัวเลขสองตัวนะครับ สูตรที่สองใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกร้อยบนบวกสิบบนบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกหกคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองก็มีตัวเลขสองตัวเช่นกันนะครับ มาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกแปดเจ็ดสาม งวดแรกนะครับสูตรที่หนึ่งได้สามสี่สูตรที่สองได้หนึ่งกับสาม ตัวเลข มันชนกันที่เลขสาม เลขหนึ่งกับเลขสี่ไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นจะได้ตัวเดียว คือเลขสามเป็นตัวเด่น ผลรางวัลออกแปดเจ็ดสามนะครับเลขสาม ก็มาที่หน่วยบนนะครับก็ถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่ง เจ็ดแปดสูตรที่สอง เจ็ดเก้านะครับ ตัวเลขเหมือนกันที่เลขเจ็ด ผลรางวัลออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับได้ตัวเดียวก่อนเนาะได้ตัวเดียวเลขเจ็ด ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับเลขเจ็ด ก็มาในตำแหน่ง หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมานะครับ ห้าหกกับสี่หก ตัวเลข ชนกันที่เลขหก ได้เลขหก ตัวเดียว ผลรางวัลออกเก้าศูนย์หกนะครับเลขหก เข้าที่หน่วยบน งวดถัดมานะครับ เก้าศูนย์กับเจ็ดเก้านะครับ ตัวเลข ชนกันที่เลขเก้า ได้เลขเก้า ตัวเดียวนะครับผลรางวัลออกศูนย์หนึ่งเก้า เลขเก้า เข้าที่หน่วยบน งวดถัดมานะครับสามสี่กับสามห้านะครับ เหมือนกันที่เลขสาม สี่กับห้ามันไม่เหมือนกันนะครับ ได้เลขสาม ตัวเดียว ผลรางวัลออกเก้าศูนย์สามนะครับเลขสาม เข้าที่หน่วยบนถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับหนึ่งสองกับศูนย์สอง เลขสองเหมือนกัน ได้เลขเด่นเลขเดียวคือเลขสอง ผลรางวัลออกสองเจ็ดสองนะครับเลขสอง มาที่หลักหน่วยบนนะครับ งวดถัดมานะครับหนึ่งสองกับสองสี่ เลขสองเหมือนกันนะครับ ได้เลขเดียวคือเลขสอง ผลรางวัลออกแปดเจ็ดสองนะครับหลักหน่วยก็คือเลขสองตัวเดิมนะครับ ก็เข้าอีก งวดถัดมานะครับ สี่ห้า กับห้าเจ็ดนะครับ เลขห้า เหมือนกัน ได้เลขห้า เป็นตัวเด่นตัวเดียว ผลรางวัลออก หกศูนย์ห้านะครับเลขห้ามาที่หน่วยบน ก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ ศูนย์หนึ่ง กับแปดศูนย์ มีเลขศูนย์ ที่ตรงกันนะครับดังนั้นได้เลขศูนย์ตัวเดียว ผลรางวัลออก ห้าสามศูนย์ เลขศูนย์นะครับก็เข้าที่ หน่วยบนถูกต้อง มาถึงงวดล่าสุดนะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณได้สามสี่สูตรที่สองคำนวณได้หนึ่งสาม ได้เลขสาม นะครับ ผลรางวัล เอาตัวที่ชนก่อนเนาะชนสามผลรางวัลออกสี่ห้าสามนะครับเลขสามตัวที่ชนก็เข้าที่หน่วยบน ถูกต้องนะครับ สถิติย้อนหลังนะที่ทำให้ดูมันก็เข้าดีหมดทุกสูตรนะครับแต่พอเราจะตามนะครับไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะครับบางครั้งอาจจะเข้าบางครั้งอาจจะหลุดเป็นอาจจะเป็นได้เหมือนกันนะครับดังนั้นท่านผู้ชมต้องตัดสินใจเองนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบงวดเท่ากันนะทั้งหมดเลยทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับ ว่าทั้งสองสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ แล้วมันจะชนตัวไหนนะครับเผื่อบางท่านอยากจะได้เอาไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากนะครับ สูตรที่หนึ่งนะมาดูสูตรที่หนึ่งก่อน ใช้หลักแสนเลขสอง บวกหลักร้อยบนเลขสี่ บวกหลักสิบบนเลขห้า บวกหลักหน่วยบนเลขสาม บวกหลักหน่วยล่างเลขหนึ่ง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขแปด บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสาม บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด ตัวสุดท้ายบวกเลขสามคงที่ สองบวกสี่ได้หก หกบวกห้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามได้สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งสิบห้า สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามได้ยี่สิบหก ยี่สิบหก บวกแปดได้สามสิบสี่ สามสิบสี่ มาบวกอีกเจ็ดเป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด มาบวกอีกสาม สี่สิบสี่ ได้เลขสี่ ตัวแรกสูตรบวกหนึ่งนะบวกหนึ่ง สี่บวกหนึ่งได้ห้า ดังนั้นสูตรแรกคำนวณได้สี่กับห้านะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหนจะมาระหว่างเลขสี่ กับเลขห้านะครับถ้าเราเลือกอาจจะเลือกไม่ถูกนะครับผมมาดูสูตรที่สองตัดสินนะครับ สูตรที่สอง ใช้หลักหมื่นเลขหกบวกกันสองครั้งหก หก สิบสอง มาบวกหลักร้อยบนเลขสี่ บวกหลักสิบบนเลขห้า บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหก บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปด แล้วบวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองเลขศูนย์ บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ด บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขหก ตัวสุดท้ายบวกเลขหกคงที่ สิบสองนะบวกสี่ก็เป็นสิบหก สิบหกบวกห้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกศูนย์ก็สามสิบห้า สามสิบห้ามาบวกเจ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกหก สี่สิบแปด สี่สิบแปดมาบวก อีกหก ห้าสิบสี่ ได้เลขสี่ ตัวแรกสูตรบวกสองนะครับ สี่บวกสองได้หก ดังนั้นสูตรที่สองจะได้สี่กับหก ได้เลขสี่ กับได้เลขหก ตัวเลขก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับชนกันที่เลขสี่ ได้เลขสี่ตัวเดียว เลขสี่เป็นเลขที่ ชนเยอะนะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบนะครับผม มั่นใจนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ มา หน่วยบน นะครับ สี่มาหน่วยบน ถ้าใครชอบ ก็ตามถ้าไม่ชอบผ่านไปก่อนนะครับ เพราะ แนวทาง ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าตัวเลขมันจะออกอะไรนะครับถ้าใครชอบสูตรไหนก็ตัดสินใจเลือกเอาเองตรงนี้เป็นเพียงแค่แนวทางที่ผมนำมาลงให้ดูเท่านั้นนะครับโดยส่วนตัวก็ไม่ชอบไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า ตัวเลขไหนจะมาถ้าชอบเลขไหนผมก็บอกไปตามนั้นนะครับ สุดท้ายก็ต้องไปรอดูในวันที่สิบหกสิงหาคมนะว่าสูตรที่ผมลงให้ มันจะมาหรือเปล่านะครับจะมาครบทุกสูตรหรือจะมีสูตรไหนหลุดบ้างนะครับก็ต้องรอดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สูตรฟันธงหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็ลงให้ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นสูตรอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรมาครบสองตัวบนสามตัวบนสองตัวล่างนะครับที่ยังไม่ได้ลงให้นะครับ ถ้าทันก็ จะลงให้ในช่วงต่อไปนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ